โดราเอมอนตอนแก๊สแก้นิสัยเสีย
โอ้
อย่าสิลูกแค่ขี้มูกแบบนี้มันไม่สุภาพ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ต้องให้บอกอยู่ตลอดเวลาเลย
เป็นกิริยาที่ไม่ดีเอาซะเลยนะติดนิสัยเสียก็ควรแก้ซะ
เออ แต่ว่าพ่อกับแม่ก็มีนิสัยเสียเหมือนกันนะฮะ
เอ๊ะพูดอะไรอย่างนั้นพ่อไม่มีนิสัยแย่ๆติดตัวอย่างนั้นหรอก
แม่ก็ไม่มีนะ
นั่นไงพ่อกับแม่กำลังทำอยู่
เออ
พ่อชอบเขย่าขาตลอด
อุ๊ย อ้าว
ส่วนแม่ก็ชอบ
คือ
เลียปากตัวเองอยู่เรื่อยๆเลยยังไงล่ะครับเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย
คือโดนย้อนเมื่อกี้พ่อแค่คันหลังก็เลยขยับตัวไปมาเฉยๆไม่ได้ติดนิสัยเลยนะ
แม่ด้วยพอดีปากมันแห้งน่ะก็เลยเลียหน่อยเท่านั้นเองนะ
แหมก่อนจะว่าคนอื่นก็ไปแก้นิสัยตัวเองให้ได้ก่อนเถอะ
ว่าคนอื่นฝ่ายเดียวชัดๆที่เรื่องของตัวเองอะทำเป็นมองไม่เห็น
อาการติดนิสัยน่ะส่วนใหญ่เจ้าตัวไม่ค่อยรับรู้ล่วงหน้า
อยากให้พ่อกับแม่รู้ตัวชะมัด
เหรออ้าวได้เลยมาทำให้รู้กันเถอะ แก๊สแก้นิสัยเสีย พอพ่นแก๊สนิสัยนะนิสัยเสียก็จะปรากฏออกมาให้เห็นแบบชัดบึ้มๆเลยต่อให้ไม่ชอบเจ้าตัวก็ต้องรู้อย่างแน่นอน
เยอะ เฮ้ยเฮ้ยนายจะพ่นแก๊สใส่ฉันทำไมเนี่ย
โทษทีโทษที
ไปพบกับแขกรับเชิญได้เลยครับ
ใครจะหล่อ
เอ๊ะเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
หล่อจัง ก็ไม่มีนี่คะ
งั้นผมคงจะหูฝาดไป
ขอบคุณที่ชวนมาร่วมรายการนะคะ
อาการเป็นไงบ้างเหรอ
เขายังไม่ทำนิสัยเสียพวกนั้นเลย
ถ้าคิดตามที่โนบิตะบ่นไปให้ฟังนะเดี๋ยวก็คงจะแสดงออกมาเองนะ
เหรอ
รับรองได้เห็นชัดๆแน่เลย
เอ๊ะยังอีกเหรอเนี่ย จื๋ย
อุ้ยแค่ขี้มูก
เจื้อ
แหวะคือใจใจเฮ้ย
ทำไงดีทำไงดีอะ
โอ้ยสกปรกชะมัดเลยรีบไปทิ้งถังขยะเร็วๆเข้าโอ้ยคือใจ
เอ้ยใหญ่แบบนี้มันจะลงถังได้เหรอทำไงทำไงทำไงอะ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาข้างนอกโดนไปทิ้งข้างนอกเลย
เอาทิ้งข้างนอกทิ้งข้างนอก
เร็วเร็วเร็ว
อ้าวโนบิตะนั่นอะไรนะ
อ๋อ ไม่มีอะไรเนี่ย
อ๋อ
โอ้ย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 
ขอโทษนะครับ
นี่มันก้อนอะไรเหรอเนี่ยฮะ
อ๋อมันไม่สำคัญอะไรนะหรอกครับ
เป็นของไร้สาระครับไม่มีอะไร
ขอคืนนะฮะ
ไปเลยไปเลย
อะไร สีชมพูใช่
อ้าวโนบิตะ
ทำอะไรอยู่น่ะ
เย้ย
เออเจ้าไอ้เอาเลยเดี๋ยว
ฮะ เกือบไปแล้วอะไรเนี่ยน่าสนใจไม่เบาเลย
อ๋อคือ
อะไรนะเนี่ย
นั่นมันอะไรเหรอ
เอาไปเล่นดอสบอลได้หรือเปล่านะเนี่ยฮะ
จะบ้า วายทำไงดีทำไงดีทำไงดีเย้ย
ทำไงดีอะทำไงดีอะเจ๋ย
คือว่า
อย่าไปจับมันมากจะดีกว่านะ
พวกนายมีปัญหาเลยจะจับอ่ะ
ไม่มีปัญหา
แล้วนั่นมันคืออะไรกันแน่เหรอโนบิตะ
ก็คือมัน
คือว่าแบบว่า
คือ
<laughs> ก็นั่นสิครับ
เดี๋ยวก่อนนี่ดูสิโนบิตะ
อะไร คนที่โดนขี้มูกเฮ้ยคนที่เจอเมื่อกี้นี่
แม่ขอโทษที่มาช้ากว่าเวลาครับเมื่อกี้ผมมัวแต่หลงทาง
อ๋อไม่เป็นไรเลยแหละครับ
เชิญทานวุ้นถั่วแดงค่ะ
เฮ้ยนี่ดูที่ปากแม่สิ
เฮ้ยลิ้นยาวไปแล้ว
นั่นไง
เฮ้ยรุนแรงเอาเรื่องเลยแฮะ
เอ๊ะเป็นอะไรเหรอคะ
โอ้โห
มีเรื่องอะไร
วายวายโอ้โห
ลิ้นเพ่นพ่านไปเลยนะที่รักจ๋านี่ต่อหน้าแขกเลยนะเนี่ยที่รักเดี๋ยวหยุดก่อนเก็บลิ้นเก็บ ลิ้นเพ่นพ่านเชียว
เชิญดื่มชาก่อนนะคะ
ครับเชิญดื่มชาอย่าใส่ใจเลยครับอย่าคิดมากนะครับ
แต่ว่า คือว่ามันยังไงยังไงอยู่นะครับลิ้นนั่นน่ะ
ฮะพ่อเริ่มเขย่าขาแล้ว
ถ้วยชาขยับครับ เฮ้ย
ไหวเหรอ
คราวเนี่ยพ่อกับแม่น่าจะยอมรับแล้วล่ะว่าตัวเองน่ะมีนิสัยเสียอยู่
ใจ ไม่ใช่เวลามาที่ไหวนะ
ไหวจริงด้วยแผ่นดินไหว หนีก่อนแล้วเข้าหนีแล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว
นี่คุณ เลยเขย่าขาสักทีสิคะ
เธอก็เลิกแลบลิ้นเลียนั่นเลียนี่สักทีลิ้นเกะกะไปหมดแล้ว
เดี๋ยวคงจะเลิกนิสัยกันได้เองอะแหละ
แต่ยังไงผลมันแรงไปนะแก๊สของนายเนี่ยไม่ไหว
พรุ่งนี้ฉันก็เลยลงแข่งไม่ได้แล้ว
เอ๊ะไม่นะไม่มีใจแอนแล้วจะเรียกทีมใจแอนได้ไงอ่ะ
แล้วจะไปชนะซุปเปอร์ดอจจี้ได้ยังไงอ่ะ
ฉันเองก็เจ็บใจเหมือนกันนั่นแหละ